สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ออกมาเดินชมบรรยากาศข้างนอกนะฮะ โอ้ยวันนี้วันอะไรครับพี่น้องครับวันที่ยี่สิบสามครับไปดูครับ ผมมากับใคร อ๋ออันนี้มันแกนแล้วไม่เหรอเนี่ย
มันเหมือนเหมือนก็รีบเนาะ
มันไม่สุกแล้วเนี่ย
มันเหมือนกับว่ามันออกมาแล้วก็จะ
แกรู้ไหมนี่ว่าเงาะเนี่ย
ลูกมันเล็ก
บอกแกรู้ไหมเนี่ยมัน พันธุ์อะไร
ไม่รู้อันนี้โรงโรงเรียนหรือเปล่าออกเขียวๆนี่
ไม่ใช่พันธุ์อุงอิง
ปลายๆอ๋อ
เอา เอาเงาะพันธุ์อกอุงอิงเลย
ใกล้บ้านอุ้งหญิงด้วยเลย
เอาอยู่ศรีสะเกษเนาะ เอา
อืมบ้านอุ้งหญิงอยู่อยู่ฝั่งไหนฝั่งนี้
ฝั่งโน่น
อืม
อืม เงาะอุงอิงหรอกเด้
อืม
อืมมาจากไหนนะแกน่ะ
มาจากโคราช
มาจากโคราชเนี่ย
จ้า
โอ้ ทำงานอะไรอยู่โคราช
โอ้ยก็ทำงานเครือข่ายนี่แหละ
อืม
งานสบายสบายชิวๆเนาะ
เออ โอ้ ปลูกอะไรบ้างที่บ้าน
ที่บ้านไม่ได้ปลูกอะไร
หืม
ไม่ได้ปลูกอะไรเลย
ไม่ได้ปลูกอะไรเลย
ครับอยากอยากป้ลูกทุเรียนอยู่
โอ เนี่ย
วังน้ำเขียว
ทุเรียน
ทุเรียนวังน้ำเขียวอยากให้มีเขาก็มีเขามีกันอยู่นั่นแหละแต่ว่า
ทุเรียนวังเขียวโอ้ ไม่ทุเรียนวังเขียวสู้ทุเรียนอุ๋งอิงไม่ได้
<laughs>
ถ้าปลูกทุเรียนอุ๋งอิงเนี่ยโอ้โห ไม่ต้องห่วงอ่ะคนกินทั่วประเทศขายดีด้วย
เขาดังก่อน
อะไรนะ
เขาดังก่อนเราอาจจะดังด้วยก็ได้
ไอ้ทุเรียนอุ๋งอิงแหละไม่รู้แหละถ้าผมปลูกทุเรียนผมก็จะบอกว่า เอา พันธุ์อะไรเนี่ยผมก็บอกพันธุ์อุ๋งอิงครับ
อืม
เอาเรื่องจริงต้องพันธุ์อุ๋งอิงเลย
อืม
เนี่ยเนี่ย เนี่ยพันธุ์อุ๋งอิงนึกเลยเนี่ยทุเรียนเนี่ย
อันนี้เงาะ
ฮะ
อันนี้เงาะ
อ๋ออันนี้เงาะเหรอ
อันนี้เงาะ
โอ้เงาะอุ๋งอิงเงาะอุ๋งอิงเงาะก็เงาะอุ๋งอิง
อันนี้อะไร
ไหน ไอ้ ลองกองหรือเปล่าหรืออะไรใช่ไหม ใช่ดิ ใช่ลองเออใช่ใช่ใช่ลองกองลองกอง
ป่ายาง
ลองกองลองกอง
ลองกล้อง
อืม ก็แถวนี้เขามีแต่ผลไม้นี่ อำเภอกันทรลักษ์นี่เป็นอำเภอที่ ผลไม้อย่างเดียวเลยนะ อืม
ทุเรียน มีเงาะ
อ่าทุเรียนมีเงาะมีลองกองมังคุดอะไรปลูกได้หมดอ่ะเป็นเป็นเป็นอำเภอที่ที่
ลองกอง มี องุ่นก็มี
มันมันคล้ายๆกับชุมพร บรรยากาศตอนเช้าๆจะเหมือนกัน
อืม
อ่าใช่ใช่มันเหมือนทางใต้
ปลูกต้นไม้เยอะๆจะคล้ายๆนี่อันนี้อันนี้ก็น่าจะผลไม้มั้งนี่ต้น
ถ้าผมเดินเล่นเนี่ย เดินเล่นนี่สามารถ
เออผลไม้หมดนั่นอ่ะ
เจอเจ้าของบ้านสามารถบอกขอกินหน่อยนะเขาบอกเอาเลยเอาเลยก็สามารถเด็ดลองกองกินได้ชิมได้
อืม ใช่
เงาะนี่ชิมได้
เอาไหมล่ะ
อันนี้อะไร
เอาไหม
หมากอะไรเนี่ย
เอาสักเม็ดไหม
อะไร
นี่ไงกินได้
หมากอะไร
จักแล้ว
ไม้ ไปทั่วไหน
<laughs> จัก จักหมากอะไร
โอ้ยหากินไปทั่วนะ
กินไม่ได้แล้วเม็ด
สวยสวยสวยๆสีสวยๆไม่อันตราย
อืม
บรรยากาศเช้าๆหมอกเยอะๆเออ
ไม่มีร้านค้า
ไม่มีร้านค้ามีแต่ป่ากระยุงตอนนี้ อืม โอ้โหดูดิ
อืมศาลหรือเปล่า
บรรยากาศ
ศาลหรือบ้าน
บ้าน บ้านโบราณมีโอ่งน้ำบางนั่นด้วย นี่ บ้านโบราณ เป็นบ้านโบราณ โอ้ไม่โบราณหรอก
ร้านน้องนี่เขาเขากรีดยางอยู่
เพราะว่าเขามาทำเฝ้าป่าป่ายาง
ขายคน
แล้วเขาก็กรีดยางกันเต็มเลย เราไม่เคยเห็นคนกรีดยางครับมาจากโคราช มาดูคนกรีดยางที่ศรีสะเกษเนี่ยกำลัง กรีดยาง มาเดินชมผลไม้
รถจอดแสดงว่ามีร้านค้าเนี่ย
โอ้ไกลแท้
เอาไปนะไปเดินไป
ป่าทุเรียนป่า
ไม่เป็นไรเดินไป
ป่าเงาะป่าทุเรียนป่ายาง
อืม รวม
อืมเยอะผลไม้เยอะที่
เดี๋ยวนี้เขาจะไอ้นี่แล้วเดี๋ยวนี้เขาจะพยายามไอ้ตัดยางพาราทิ้งแล้วเพราะว่ามัน
อำเภอกันทรลักษ์
เปลี่ยนมาปลูกผลไม้แล้วตอนนี้นะ อืม มันหมดยุคของยางแล้วตอนนี้นะยางพาราน่ะ ตอนนี้เขาก็ล้มพยายามล้มต้นยางมา
ขายวก
เออนี่เห็นไหมนะ
มีขายวก ขาย
ใช่ไหม
ต้นสูงท่วมหัวเลยขายวก
โอ้ย
เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยสุรินทร์ตอนนี้
ไม่ ขาอะไรนะ
ขายวก
ไม่ใช่ขาอุ๋งอิง
โอ้ขาอุ้ง
อืม
เอา
เอามาดูนี่นี่ขาอุ๋งอิงอ่ะเอาเรื่องจริง
มี
เอาก็ขาอุ๋งอิงดอกเด้
ขาพันอุ้งอิงด้วย
พาพันอุ๋งอิงนี่
โอ้ขาพันอุ้งอิง
เห็นไหมล่ะ เอา เอา
บอดขาพันอุ้งอิงนะผม
เอากับขาพันอุ๋งอิงอ่ะเด้
เมื่อกี้ไอ้เงาะพันอะไร
พันอุ๋งอิง
<laughs> พอมาตรงนี้ขาพันอะไร
อุ๋งอิง
ขาพันอุ้งอิง
เออ
โอ้เดี๋ยวไปเจอกล้วยกล้วยพันอะไรอีก
อุ๋งอิง
โอ้ยมีแต่อุ้งอิงไปเบิดเลยบัดนี้
เอาก็อุ๋งอิงรวยเนาะก็ไม่หมายถึงว่าถ้าเป็นพันอุ๋งอิงแล้วคือ
เออ ขาแล้ว เออ
หมายความว่าอ่าขายดีทุเรียนก็ขายดีข่าก็ขายดีผลไม้ก็ขายดี
ใช่ เออเราต้องฉลาดตั้ง
คลิป YouTube ก็ยังคนก็ยังเข้ามาดูเยอะ
ใช่เราต้องฉลาดตั้ง
ก็ต้องพันอุ๋งอิงเด็ก
มันต้องทำร้าน
ต้องต้องฉลาดตั้ง
ฮะ
เออเพราะว่าแถวนี้อยู่ห่างบ้านเขาไม่เกินสามสิบสามกิโล
ไม่ ไม่รู้แหละทั่วประเทศนี่แหละทั่วประเทศนี่แหละถ้าพูดถึง
เราก็เลยตั้งเป็นชื่ออุ้งอิงหมดเลย
สวดมนต์น่ะก็ต้องสวดมนต์ท่องคาถาอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิง
อุ้งอิงอุ้งอิง
อันนั้นเงาะหรือเปล่า
ถ้าเดินเดินมาเจอป่ายางพันอะไร
อุ๋งอิง
อุ้งอิง
อืม
ถามนึงมาถามเรื่องเงาะเหรอ
ไหน
น่ะ
ไหนมะม่วง
เงาะ
เออ
ไม่ไม่ต้นเอ็นเอ็นน่ะเนี่ย
ใช่
เงาะเงาะเงาะ
ใช่ เงาะเหรอต้นใหญ่แท้
เงาะงูใหญ่เลยเนาะ เงาะก็เงาะพันอุ๋งอิง
อืม
มะละกอ
พันอุ้งอิง
อุ๋งอิงต้นกล้วยก็อุ๋งอิง
กล้วยพันอุ้งอิง
อุ๋งอิงหมดเนี่ยอืม
โอ้ โหเยอะเยอะ ครับ
ตาย
โอ้ดงข่าทั้งนั้นเลย
ครับ
โอ้ยข่าอุ๋งอิงก็อย่างนี้แหละนี่จักไร่เนี่ย
มาสัก สัก หกไร่ได้ไหม
เกิน เกิน
สิบ
หกถึงสิบมันละสิบไร่
สิบไร่มาแหละ
กำลังเป็นดอกเลยนะ
อืม
เก็บไปจิ้มพริก
เก็บดอกเนี่ย
ดอกข่าจิ้มพริก
นะ
เด็ดอร่อย
อืม
ข่าพันธุ์อะไรครับ
อุ๋งอิงครับ
ข่าพันธุ์อุ๋งอิง
โอ้ผมต้องถามท่านท่านเป็นคนตอบ
เหรอ
โอ้
เอาลองถามใหม่ดิ
เอาข่าพันธุ์อะไรครับ
ข่าพันธุ์อุ๋งอิงครับผม
อ่านั่นเห็นไหม
อย่างงามเลยนะ
อืม
งามเหมือนคนเลย
ใช่
อืม
เช้ามาเห็นไหมล่ะสดชื่น
สดชื่น
อืม
หมอก เพียบเลย
ก็หมอก
มีป่ายางมีหมอกมีข่า
หมอกอุ๋งอิง
หมอกอุ๋งอิงอีกแล้ว
ถูก
คะแนนหมอกยังอุ๋งอิง
ฝนก็ฝนอุ๋งอิงแหละ
ฝนเดี๋ยวฝนตกตอนเช้าอุ๋งอิงฝนอุ๋งอิง
อุ๋งอิงทำให้ตก
ครับ
อืม
กำลังรถ มาจากโคราชครับ มา เดินเที่ยวป่าสวนยาง
สวนยางสวนยางของอุ๋งอิง
อืม อุ๋งอิง
อืม
นะครับเขตกันทรลักษ์ศรีสะเกษ
อ่าถูกต้อง
ครับสามร้อยกิโลจากโคราช อืม นะครับ มาเบิ่งป่ายางเบิ่งป่า สวนเงาะ
นั่นเห็นไหมล่ะบอกสวนเงาะเนี่ยก็ต้นต้นผมเห็นว่าผมรู้เลยว่าต้นเงาะ
ต้นใหญ่เขาตกแต่งเรียบร้อย
ใหญ่มันคือ กิ่งกิ่งมันจะอย่างนั้นแหละกิ่งมันจะเอ็นเอ็นใหญ่ๆอย่างนั้นแหละ
แสดงว่าปลูกขายมาหลายปีแล้ว
โอ้ยนานแล้ว
มาปลูกยาง
นานแล้ว นั่นเขาก็ตัดพื้นที่ยางออกบางส่วนนะที่มันแก่แล้วอ่ะแล้วเขาก็ลงเงาะ
อืม
ก็ถึงบอกว่าที่นี่ผลไม้เนี่ยเงาะทุเรียน
อืม
มังคุดอะไรหมดเลยลองกองเออลองกองอะเยอะ
ใช่
อืม
แล้วป่านี่เขาจะตัดเมื่อไหร่จะตัดเมื่อไหร่ครับป่ายาง
โอ้ถ้าถ้าอันนี้อันนี้ก็พอกรีดได้เขาก็กรีดไป
เขาบอก เขาบอก กูจะตัดทำไมกูกรีดอยู่นี่เดี๋ยวมันกระโดดออกไป
อืม
ไม่มีร้านค้าหรอกเรา
แล้วมันมาจอดตรงไหนไม่
ฮะ ไม่ไม่เมื่อกี้นี่ไงไปอีกนิดนึงนี่จอดเมื่อกี้เนี่ย
เดินหาเราะครับเดินหาเราะที่กันทรลักษ์หากินกาแฟตอนเช้าเช้า
ครับตอนเช้าครับครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับตื่นเช้ามาก็เดินเดินเที่ยวชมบรรยากาศนะครับก็มีการกระเซ้าเย้าแหย่กันบ้างนะครับ ถ้ามีคำพูดหนึ่งคำพูดใดที่ ไม่เหมาะสมก็กราบขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ดูคลิปให้น้าชูด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ